ห้าสิองเซนน่นั่งนะนอนนอนะพ่ยืนเล้วยืดโอ้ยโอ้ย

Oh, you and you and oh, oh, here here. Thầm yên lên gì nghe ôi lông tôn cái Để đi Em đi qua thả luôn Thả luôn kìa luôn Thả Thả

บางวันก็ตื่น8โมงมันจะประมาณ80นานนะ80ซอง80ซ่าเลยนะตื่นสายอยู่ถ้าถ้าไม่ปวดอื่นนะถ้าปวดอื่นก็ตื่น6โมง7โมงเนี่ยลงเวลาเลยเดี๋ยวมันพอกร้องค่ะเดี๋ยม83เซนลงอะลงเป็นทายาทจะขึ้นอ่ะ83เซนอะไรอะ